โอเคแม่ ผมจะไปซื้อรสดีเดี๋ยวนี้แหละหรือแม่เอาซีอิ๊วไหม โอเคแม่ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ แค่นี้แหละแม่ เฮ้ย เพื่อนขอเงินกูอีกละ รับดีเปล่าวะ ถ้ารับเงินก็เสียอยู่ดี ถ้าคุยเรื่องอื่น เพื่อนก็จะยืมตังค์อยู่ดี
เฮ้ยกูขอตังค์หน่อยไอ้เหี้ยใช่ไหม
ตัวแม่นี่วะรสดีเกลืออันสุดท้ายซีอิ๊วเกลืออันสุดท้ายเพื่อนมายืมตังค์อีก
มา อ้าว ไม่ให้ตังค์กูยืมใช่ไหม อ้าว อ้าว
เฮ้ย โอ้นี่เจอกูแน่เลย โอเคครับเรียบร้อย แล้วโทรศัพท์กูเนี่ย ยังไงวะ
ยังไม่ตาย
นนี่
ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
แก จะมายืนตามฉันไม่ได้ ตังค์20 บาทแกจะมายืมไม่ได้ เพราะฉันนัดกับแม่ไว้ว่าจะซื้อซีอิ๊วและรสดี มันก็มาเดี๋ยวจุกจุกอ้วกบัว แตกไปสองปาก แตกแตก ปัง เอ้ยโอ้ยแตกแตกแตก จูจูจู มือ หลังแกระเบิด โอ้ย ตึ้ง เคเจซีรีส์ที่20กระจอเนี่ยหมดเชี่ยอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ อ๋อ เกระเบิดเต็มเลย เคเจซีรีส์ที่20โซนิกบอมลดเสียงกันด้วย เดี๋ยวเวลาซื้อซีอิ๊วแล้วรสดีสักที โอเค
もう全員始末したと思っていたが。
เฮ้ยแกเจอฉันเนี่ยไอ้พวกนั้นอะ
เฮ้ยฉันก็ไม่อยากทำนายหรอก
も
แต่นายเป็นใครน่ะ
に価値などないな。
คุ โอ้บากู เดี๋ยวฉันยังไม่รู้จักเขา แล้วเขามาทำฉันได้ไง
แกหมดเวลาได้ซื้อรถดีกับซีอิ๊ว
เมื่อกี้พูดว่าไงนะ ก็เจอฉันแน่เอ้ยเจาะโมโอ้โอ้โอ้ โอ้เจอแล้ว ต้องเป็นของฉันรถดี รถดีโอ้โห
โอ้สกิบิดีดับดับดับเย็ด
ซีอิ๊วกับรถดีมันต้องเป็นของฉัน ฮะมันมาอีกแล้วมา โอ้ยโอ้ เอ้ย อย่างนั้นนะ ฮะ
二人とも
มันมาได้ไงกัน งั้นแกจงไป วันนี้ฉันจะแก้แค้นนายให้ได้
แกบนมือทับไปนะ
นี่มัน
そうか。
อะไรกันเนี่ย
したか。ステルス。
ใช่ไง
そして
และฉันก็ด้วย
待てよ。
ฮะ
あの電話の
แล้วโทรศัพท์ฉันน่ะ ใช่โทรศัพท์นายพังอีกแล้ว แล้วเกิดเจอฉันเนี่ย ใช่ฉันจะคิวแก
やけに
และฉันจะเป็นอันดับหนึ่ง
แล้วนายก็เป็นเหยื่อของฉัน
向かってこい。時々あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってたかって考えることがあるんだ。でももうそんなことはどうでもいい。
และด้วยสิ่งนี้มันทำให้ฉันกลายเป็นซิกมา เคเจซีรีส์ที่ 21
ชิโนโบ ขี่มาซื้อซื้อซื้อขี่มามา
เซอร์ไพรส์
อะไร
เห็นนายไม่สบายฉันก็เลยทำโทรศัพท์ใหม่ให้
俺の電話を
ไอโฟน3 Max ด้วยนะ
しいのをくれる
iPhone 30นั่นเหรอ
俺のデータはどうなんだ
เดนนี่มันว่าอะไรกัน
何でもいいからよこすんだ。